I new survival, I and I, Richz nine. In game last day on earth survival. Let come to see me now.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปมือใหม่นะ ก็คลิปนี้อัดก่อนคลิปที่แล้วนะครับ พอดีว่าวันนี้ไม่ได้เออเมื่อคืนไม่ได้เล่นนะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองไปลงบังเกอร์แบบยากสำหรับมือใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับ ขอหาอาวุธก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีสถานที่สองสถานที่นะครับที่เราได้มาก็คือนี่ครับ อีเวนต์เรืออับปางนะอ่าถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่อยากได้กระเป๋าสีดำนะ ถ้าณตอนนี้นะครับ ณจุดจุดนี้เนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม อย่างที่ให้เราไปหาได้ก็คือ หนึ่ง อีเวนต์พิเศษครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบทดสอบชุมชนใช่ไหม ก็จะมีให้เราไปตามหา เขาเรียกว่าอะไร ไปสู้กับ zombie ในโหมดต่างๆนะครับ ตั้งแต่โหมดง่ายยันโหมดยากเลย แล้วก็เก็บเครื่องบูชาไปแลกของอ่ะ แล้วก็จะมีโอกาสได้เอาของ เอาเครื่องบูชาไปแลกกระเป๋าดำได้นะครับ ที่ร้านค้าตรงในแมปนั่นแหละนะครับ สองก็คือ อีเวนต์เสบียง ฆ่า zombie ให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มแล้วรอลุ้นกันว่าเขาจะสุ่มกระเป๋าดำมาให้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่ปั๊มน้ำมันเนาะ อันนี้เราฆ่า zombie เสร็จแล้วนะ สิบสาม ตัวเราเลยสามารถเอาของจากกะลาสีเรือได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันที่นี่ทุกคน ขบวนที่ถูกทำลายครับ ไม่แน่ใจว่าจะเจอ zombie หรือผู้รอดชีวิตนะ อ่ะต่อนะครับ กระเป๋าดำเนี่ย ถ้าเราไปปั่นสล็อตครั้งแรกจะมีกระเป๋าดำให้เราได้ลุ้นด้วยนะ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ลองไปเช็คดูได้ แต่ส่วนใหญ่กระเป๋าดำอะผมเก็บตามอีเวนต์ฤดูกาลนะ อีเวนต์ฤดูกาลด้วยแล้วก็อีเวนต์พวกนี้ด้วยนะครับ ใน ไอ ดี นี้ก็จะมีอยู่สองใบนะ ได้จากอีเวนต์ล่าหัวนะทุกคน เอ้ย อีเวนต์ล่าสัตว์ครั้งก่อน ใช่ ก็เลยมีนะครับ ถ้าตกไปก็ยังมีสำรองอีกหนึ่งกระเป๋า แต่ถ้าสมมติตกทั้งสองใบ ก็คงต้องใช้กระเป๋าเลเวลสองกันต่อไป ผมว่าเดี๋ยวนี้มันมันช่วยได้เยอะนะครับ ในการที่เรากดกู้ชีพได้ แล้วพอเรากดกู้ชีพได้เนี่ย มันก็จะคืนของทั้งหมดมาให้เรานะครับ ให้เราวาร์ปกลับบ้านด้วย แต่บางทีมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบนะ เพราะว่าบางทีเราดูโฆษณาเสร็จมันเด้งออกเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนโดนเหมือนกันนะ โดนทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อ่า อันนี้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับไอ้นี่แหละ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเครื่องโทรศัพท์แล้วมั้ง น่าจะเกี่ยวกับระบบแล้วล่ะ มันเลยทำให้หลายๆคนพลาดโอกาส แล้วก็กระเป๋าดำก็หายไป แล้วก็เรื่องการผูกบัญชีนะครับ อ่า ยังไงดีอ่ะ นั้นเดี๋ยวผมลอง ลองผูกบัญชีให้อีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองต้องโหลดเกมลงเครื่อง วี หกสิบ ผมก่อนนะ ว่าจะทำหลายรอบแล้วยังไม่ได้ทำ <laughs> นะ ก็คลิปนี้อาจจะมาสั้นนิดนึงนะครับทุกคนขอเก็บเสียงหน่อยเพราะว่าไม่สบายอะ แล้วก็กลัวเสียงมันจะหายด้วยไง เมื่อวานก็ต้มพารา เอ้ยไม่พารา ฟ้าทลายโจรกินไปนะ เดี๋ยววันนี้จะกินอีกหน่อยอะ วันก่อนแค่เจ็บคอวันนี้เริ่มขั้นเนื้อขั้นตัว น่าจะเพราะการตากฝนนี่แหละนะ ฮะ พูดถึงเรื่องเกมดีกว่า ทีนี้ไอ้จุดขบวนถูกทำลายบางทีเราก็เจอคนบ้าง บางทีเราก็เจอกับ zombie บ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยพกปืนมาด้วยก็ดีอ่ะ เราไม่รู้ไงว่าเราจะต้องเจอกับคนหรือ zombie ถ้าเจอ zombie เอาปืน เอาปืนมายิงไอ้ตัวเจ้ายักษ์อ้วนฉุก็พอ แต่ถ้าเจอคนเนี่ยต้องใช้ปืนในการยิงอ่ะ เพราะว่าบางตัวมันไม่ได้ใช้ดาบเหมือนมันใช้ปืน แล้วบางตัวมันใช้ปืนพกเงี้ยมันก็ยิงเร็วนะครับ เราต้องฮิวเลือดด้วย ส่วนของที่ได้ที่นี่ของสำคัญสำคัญคือจะอยู่ที่ศพนะครับ ศพทหารหนึ่งคนที่ถูกทำลายทำร้ายนะ นอนตายอยู่นะครับ บางทีเราอาจจะได้นิ้วมือที่เอาไปสแตมป์ในบังเกอร์อัลฟาชั้น ชั้นหนึ่งอะนะ อ่า ซึ่งข้างในก็มีของดีนะครับ เนี่ย เห็นไหมมีศพนอนอยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่าก่อนจะถึงศพเราต้องจัดการไอ้ผู้รอดชีวิตคนนี้ก่อนนะ นักจู่โจมอะฟันไปเลยครับ อย่าไปสนใจ เขาใช้ปืน ส่วนใหญ่จะใช้ปืน sniper อะซึ่งมันไม่ได้แรงอะไรเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าได้ตัวตัวเขียวมาอันนึงกับชุด ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะ ในส่วนประกอบของเกมนี้นะครับ โอเค พอดีว่าเราไม่ได้เล่น แต่ว่าเราก็อยากจะทำคลิปลงช่วงกลางวันเหมือนกัน ก็เลยเอาคลิปนี้มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกันนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกทีนึง จะพยายามแบบ save เสียงตัวเองให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปในช่วงเย็น อันหนักหน่วงของเรานะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ ก็จะได้เห็นคลิปผมในทุกๆวันนี้แหละ คิดซะว่าช่องผมเป็นช่องข่าวช่องหนึ่งก็ได้นะที่ลงคลิปหลายคลิปแล้วเกิน <laughs> นะครับ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายครับ
ต่อให้ลมฝนจะแรงเท่าไร ฉันเชื่อว่าเธอต้องทำได้ ฉันเชื่ออย่างนั้น และต่อให้เธอล้มยืนต้านลมพายุไม่ไหวนั้นฉันจะคอยพยุงเธอเอง เธอเชื่อฉันละกัน